สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทพ่วงซิ่งนะคะ หลังจากที่หายไปนานเนาะมีเรื่องกันนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดแคทด้วยนะคะ ก็จะออกมาพูดนะคะ ชี้แจงทั้งหมดนะคะ ที่ว่าเลิกกันกับแฟนเพราะอะไร เลิกกับพี่แม็กนั่นเลยค่ะ เพราะอะไร คือมันก็เอาง่ายๆเนาะมันก็เป็นเรื่องของสองคนนะคะ ว่าเลิกกันเพราะอะไรเนาะถ้าทุกคนอยากรู้แคทก็จะบอกนะคะ ไม่ใช่ว่าแคทมีคนอื่นหรือยังไงนะคะ คือตอนนี้แคทก็ยังไม่มีใครนะคะ ก็หางานนะคะ แล้วก็แคทก็ได้งานทำแล้วนะคะ อยู่ระยองจันทร์นะคะ ในเขตพื้นที่นี้นะคะ แต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าอยู่จุดไหนเนาะ ก็คือที่เลิกนะคะ ไม่ใช่ว่าแคทมีคนอื่นหรือชอบคนรวยหรือว่าโซเชียลนะคะ หรือว่าดังแล้วลืมคนที่เคยสอนขับรถมานะคะ แล้วแคทก็ไม่เคยปิดบังด้วยว่าใครเป็นคนสอนแคทขับรถนะคะ คือแคทก็บอกโดยตลอดว่าพี่แม็กเป็นคนสอนแคทขับรถเนาะ แคทไม่ได้เคยบอกว่าแคทเป็นมาจากใคร เพราะว่าแคทไม่เคยปิดตัวเขาลงอยู่แล้วนะคะ ตอนแรกแคทเปิดตัวเขามาโดยตลอดเนาะ ตั้งแต่คบกันมา ใครถามใน TikTok หรืออะไร แคทก็บอกว่า เขาถามว่าใครถ่ายให้ แคทก็ถ่ายรูปเขาลงอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เอาลง คือที่ปิดตัวไปมันก็นะคะ ก็สำหรับเรื่องที่เลิกเนาะ คือที่แคทเลิกนะคะ คือมันคือจุดอิ่มตัวของหนูแล้ว คือเขาทำตัวเองมากเกินไปนะคะ อย่างแบบชอบทำร้ายตัวเองอย่างนี้นะคะ แล้วมันถึงจุดจุดหนึ่งของเราที่เราทนเขาไม่ได้ คือหนักกว่านี้เราก็ทนมา แต่ครั้งนี้มันหนักจริงค่ะ คือห่างกันไม่เกินอาทิตย์เขาก็ทำแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ เรียกร้องความสนใจหรือประชดชีวิตตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ คือไม่ใช่ว่าแคทมีคนใหม่ ไม่ใช่ว่าแคทชอบคนรวยนะคะ ที่เลิก คือมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ เอาตรงๆ แล้วแคทก็ไม่ได้มีคนอื่น แล้วแคทก็ไม่ได้มีใครนะคะ แล้วแคทก็ไม่ได้ชอบคนรวยนะคะ อาจจะมีคนรวยเข้ามาหรืออะไร แคทก็ไม่ได้สนใจนะคะ ถ้าแคทสนใจ แคทจะอยู่กับเขาถึง4 ปีทำไม อ่ะ เอาตรงๆเนาะ ก็มีเข้ามาบ้าง แต่แคทไม่ได้เลือกเขา แคทเลือกพี่แม็กนะคะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมา เรารู้ค่ะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ สำหรับเขาพูดว่าหนูชอบคนรวย มันไม่เกี่ยวค่ะ รวยจนมันไม่ได้สำคัญนะคะ ถ้าหนูชอบคนรวยจริงๆ หนูจะมาเอาเขาทำไม หนูจะมาทนอยู่กับเขาทำไม จริงไหม แล้ว คือ ไม่ใช่ว่าแคทอยากจะเลิกนะคะ คือ อยากให้เขาปรับปรุงตัวตอนแรกที่ออกมานะคะ คือ รู้เลยค่ะว่า2วันแรกที่หนูออกมาเขามาง้อหนูนะคะ แล้วพอ2วันหนูก็บอกกับเพื่อนเขาไปว่า เดี๋ยวหนูจะไปขับรถช่วย หนูก็จะกลับ แต่ยังไม่กลับไปอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็บอกกับเพื่อนเขาไว้ว่าจะกลับไปแบบ ไปขับรถช่วย มีอะไรให้ช่วยก็ช่วยอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ได้กลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ขอกลับไปดูแบบที่ว่าเขาจะทำอะไร เขาจะทำอะไรกับเรา เขาจะเปลี่ยนไหม นิสัยเขาจะเปลี่ยนไหม ประมาณนี้นะคะ แต่กลับที่ไปวันนั้น เขากลับบอกเลิกหนูนะคะ เขาบอกเลิกหนูก็รู้แหละ นะคะ ว่า ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะ เรา ยังว่าแล้วเนาะ เขาเป็นคนบอกเลิกเรา เขาเป็นคน ไล่เราออกจากบ้านนะคะ เราแค่ถามว่า เราแค่บอกกับเขาไปว่าวันที่ทะเลาะกันครั้งล่าสุดนะคะ ล่าสุดที่หนูตัดสินใจออกมา ที่แคทตัดสินใจออกมานะคะ คือเขามาบอก หนูบอกกับเขาไปว่า ถ้าไม่รักหนูแล้วก็เอาหนูไปส่งบ้าน อย่าทำอย่างนี้กับหนูเลย หนูก็พูดอย่างนี้นะคะ แต่เขากลับ ทำนะคะ เขาก็กลับว่าไล่หนูกลับบ้านนะคะ แค่หนูถามไปว่า ถ้าไม่รักหนูแล้วก็เอาหนูไปส่งบ้าน คือแม่ หนูนะคะ ก็บอกไว้ว่าถ้าไม่รักหนูแล้วก็เอาหนูส่งกลับบ้านนะคะ แต่เขาก็กลับไล่หนูออกจากบ้านนะคะ แล้วหนูก็ไปอยู่บ้านน้องอ้ำนะคะ ที่ว่าถ่ายลง YouTube นั่นแหละค่ะ ที่ถ่ายลงนะคะ คือน้องอ้ำ นั่นแหละค่ะ ก็ไปอยู่กับน้องอ้ำนะคะ แล้วก็ เขาก็ ตามได้แค่2วันเลยค่ะ เนาะ แล้วหนูก็ไปกับเขานะคะ เขามารับหนูก็ไป แต่เขากลับมาบอกเลิกหนู หนูก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ แล้วทีนี้หลังจากเขาบอกเลิกในวันนั้น เขาก็มีมาหาอีกวันนึง แต่หนูก็เริ่มหางานตัวเองนะคะ ทั้งๆที่แบบหนูยังไม่ได้ตั้งหลักหางานนะคะ ที่ว่าออกมา พอเขาบอกเลิกปุ๊บ หนูก็ตั้งหลักหางานทำนะคะ ก็มาได้งานอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มาได้งานเขตจันทร์ระยองนะคะ ในบริเวณนี้นะคะ ติดต่อกันก็ว่าได้คนละเด แล้วก็ สำหรับ ที่เลิกนะคะ ก็ขอเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ก็อย่าว่าหนูเลยว่าดังแล้วลืมตัว หนูไม่เคยลืมเขานะคะ ถ้าคนติดตามหนูอยู่แล้ว จะรู้ว่าหนูไม่เคยปิดตัวพี่แม็กลงนะคะ อะเอาตรงๆเนาะหนูไม่เคยปิดตัวพี่แม็กลง เอาคนที่รู้นะคะ เพราะว่าก่อนที่หนูจะปิดตัวลงผู้ติดตามใน TikTok ก็ 300,000 ทั้งๆที่มีพี่แม็กอยู่ด้วยนะคะ แล้วในเฟซผู้ติดตามอาจจะน้อยจริงๆค่ะ เพราะว่าหนูก็เปิดตัวพี่แม็กเนาะ แล้วหนูก็ไม่เคยปิดตัวเขานะคะ แล้วก็ เรื่องที่ว่าหนูขอร้องอย่าว่าไม่ใช่ว่าขอร้องหรอกค่ะ อย่าว่าหนูเลยอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าเลิกแล้วก็คือเลิกนะคะ ผู้ชายเขาไม่เอาแล้วประมาณนั้นค่ะ แล้วหนูก็ยังไม่ได้มีใครนะคะ ถ้าว่าหนูชอบคนรวยหนูรักคนรวยจริงหนูจะมาหางานทำทำไมนะคะ ตอนนี้หนูก็ได้งานได้อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีหลังจากนี้ก็น่าจะถ่ายคลิปลงเรื่อยๆแหละค่ะ ก็ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังที่นะคะ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังณตอนนี้นะคะ ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกคนที่ยังให้กำลังใจแคทอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้แคทก็ได้ขับรถนะคะ ก็แคทขับรถทั่วนะคะ คือรถตั้งแต่รถกระบะยันรถพ่วงนะคะ ตอนนี้ก็ขับได้ทั้งหมดนะคะ ก็งานคือมันเป็นงานยางเนาะขี้ยางประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าวันไหนยางน้อยเราก็ได้ออกไปเอายางอยู่สวน เก็บยางตามสาขานะคะ ก็ไปทั่วนะคะ ตั้งแต่รถกระบะถึงรถพ่วงนะคะ รถพ่วงถ้าแบบยางเยอะหรืออะไรอย่างนี้เราก็น่าจะได้เอารถพ่วงไปนะคะ แล้วก็ไปฝึกเส้นทางเส้นอะไรนะคะ ก็สำหรับคนที่บอกว่าแคทชอบคนรวยนะ แคทไม่ได้ชอบและแคทก็ไม่ได้ลืมคนที่ทำให้แคทดังนะคะ สักวันแคทก็ต้องถ้าแคทมีโอกาสได้ไปบุรีรัมย์แคทก็จะไปหาเขานะคะ ไม่ใช่ว่าแคทลืม ไม่ใช่ว่าแคทอะไรนะคะ คือแคทไม่ได้ลืมว่าใครที่ทำให้หนูดังนะคะ ใครที่ปั้นหนูอย่างนี้นะคะ หนูไม่ได้ลืมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หนูก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ขอออกมาพูดแค่นี้ ก็จะหลังจากนี้ก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แคทก็ขอขอบคุณสำหรับคนอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ FC ทุกคนที่เข้าใจหนูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจสาวแคทพ่วงซิ่ง แล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แคทด้วยนะคะ ให้แคททำคลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ